สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นุ่นจะมา test สินค้าตัวนี้ให้ดูกันนะคะ ที่ชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของหลุมสิวหรือว่าผิวหน้าที่มันไม่เรียบเนียนนะคะ ดูวิดีโอนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของปัญหาหลุมสิวแล้วก็ผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ วิธีการใช้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะใช้ตัวนี้ให้ดูกันเนาะ โอเค ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก็คือให้เราฉีดน้ำไปในบริเวณที่เราจะใช้ได้เลยนะคะ โอเค อ่าหลับตานิดนึงค่ะ อันนี้คือน้ำเปล่าทั่วไปนะคะ เพื่อทำให้ครีมอะค่ะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นนะคะ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ ให้ชุ่มนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนุ่นจะทาด้านนี้ให้ดูข้างหนึ่งนะคะ วิธีการใช้ก็คือให้บีบครีมออกมานะคะ หนึ่งหลอดนะคะ ถ้าใช้ทั้งใบหน้าเลยค่ะ ได้ประมาณสามครั้งนะคะ สองถึงสามครั้ง บีบครีมออกมาปริมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ก็ดูว่าใบหน้าชุ่มน้ำอยู่ไหม โอเค แล้วก็ ใช้ได้เลยนะคะ แต้มลงไปได้เลย ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเรามาดูกันนะคะ หลังจากวิดีโอนี้จบแล้วค่ะ ว่าผิวที่ไม่สม่ำเสมอตรงนี้ค่ะ จะเรียบเนียนขึ้นมาเลยไหมนะคะ ครีมตัวนี้ไม่อันตรายนะคะ เพราะผ่านอย.กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ แล้วก็ ผ่านการรับรองค่ะ ประเทศอเมริกาด้วยนะคะ หนึ่งหลอดถ้าใช้ทั้งใบหน้าอย่างที่นุ่นบอกค่ะ ใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แต่ว่าถ้าใช้เฉพาะจุดอะค่ะ ก็ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วแต่ลูกค้านะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอย หลุมสิวตีนกา ถุงใต้ตาได้นะคะ อ่าโอเค อันนี้คือที่เราทาไปนะคะ ทาปกติเลยค่ะ แต้มๆเนาะอันนี้คือใบหน้ายังยังคงชุ่มครีมอยู่นะคะ ทีนี้พอเราทาเสร็จแล้วอะค่ะ ก็คือให้เปิดพัดลมเป่าเพื่อเร่งให้ครีมอะค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวได้ไวมากขึ้นนะคะ อ่าโอเค ถ้าลูกค้าใหม่ช่วงแรกค่ะ จะให้ใช้ก่อนนอนก่อนก็ได้นะคะ ใช้ก่อนนอนประมาณสัก สามถึงสี่ วันก็ได้ค่ะ เพื่อให้ผิวเราอะค่ะ รู้จักกับครีมตัวนี้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มตื้นขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือครีมยังซึมไม่สุดนะคะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วเราจะสังเกตได้เลยว่าผิวหน้าที่เราเป็นนะคะ ตื้นขึ้นมาเลยนะคะ ใช้ต่อเนื่องกันนะคะเอ่อมันจะบล็อกอย่างนี้ได้เนี่ยประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วแต่สภาพผิวคน แต่ว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องไป สามถึงหก เดือนนะคะ จะช่วยให้กระชับขึ้นมาแบบถาวรได้เลยประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สภาพผิวของลูกค้านะคะ เห็นไหมคะว่าเรียบเนียนเลยนะคะ ตรงนี้ โอเคสังเกตว่าตรงนี้ค่ะผิวหน้าเรียบเนียนแล้วแต่ว่าตอนนี้ครีมยังซึมไม่สุดนะคะ เนี่ยค่ะริ้วรอยหลุมสิวที่เป็นนะคะหายไปแล้วนะคะ ใช้เนี่ยค่ะมันจะรู้สึกตึงๆไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าครีมตัวนี้กำลังทำงานเนาะมันจะตึงแบบนี้ค่ะได้เอ่อประมาณ เอ่อห้าถึงสิบนาทีแล้วก็รู้สึกคลายคลายขึ้นนะคะแล้วก็ผิวเราค่ะก็จะกระชับแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะอันนี้คือใบหน้าด้านที่ใช้แล้วเมื่อกี้สังเกตว่าริ้วรอยจะเยอะมากอันนี้คือนุ่นจับให้ดูเลยว่าไม่มีการตัดต่อนะคะอันนี้คือเป็นใบหน้าด้านที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะมีหลุมสิวริ้วรอยเหมือนเดิมนะคะอันนี้นะคะอันนี้คือหน้าที่ใช้แล้วนะคะเห็นไหมคะครีมตัวนี้ไม่อันตรายแน่นอนนะคะถ้าเกิดสนใจครีมตัวนี้ค่ะราคาไม่แพงเนาะ ให้ทักไปหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ